ขอแนะนำรถครอบครัวเดินทางไกลขับขี่ง่าย นั่งสบายมากๆหรูหราโอ่อ่า ปลอดภัยไม่แพง สำหรับคุณตาคุณยาย คนวัยเกษียณอายุ 60 ถึง 75 ปี ห้ามพลาดคลิปนี้ นี่คือ รถรุ่นยอดนิยมของคนไทยที่ได้รับความนิยมมากว่า 10 ปี ให้คุณมาเลือกรถเบนซ์ E-Class Mercedes-Benz E-Class W212 ที่ผลิตในช่วงปี 2010 ถึงปี 2016 อันนี้ก็คือผลิตในประเทศไทยนะ สำหรับตัว ก่อน facelift หรือว่าบางคนก็เรียกไฟแยก บางคนก็เรียกโฉมสี่ตานะ แต่ในคลิปนี้ผมไม่ได้insert ให้ เขาเรียกว่าโฉมก่อน facelift จะมี e200 NGT ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตร ที่ใช้ น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินแล้วก็แก๊ส NGT หรือว่า NGV ได้ ตัวนี้จะไม่ค่อย น่าเล่นเท่าไหร่ เพราะว่ามัน จะมีปัญหาในส่วนของ ระบบแก๊ส NGT ของมันแล้วก็แก๊สเนี่ย อะไหล่แก๊สเนี่ยมันแพงหายากคนซื้อน้อย ซื้อไปแล้วรถก็ราคาตกราคาตกเยอะ คนไม่นิยม คุณจะขาดทุนเยอะไม่แนะนำนะ ก็จะแนะนำ e200 cgi ที่เป็นเบนซิน e250 cgi ที่เป็นเบนซิน1,800 cc เป็นเบนซินเทอร์โบนะ e200 cgi นี่184 แรงม้า ส่วน e250 cgi ก็คือ 204 แรงม้า อัตราสิ้นเปลืองพอๆกันนั่นก็คือประมาณ 12 กิโลเมตรต่อลิตรนี่ก็คือโดยเฉลี่ยนะ ถ้าในเมืองอาจจะมี 9 โลก็ได้ถ้ารถติดๆนะ 8 โล 9 โลก็เคยมีเห็น ต่อมาก็เป็นตัวดีเซล นั่นก็คือ e250 CDI ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวดีเซล ก็ใช้ดีเซลเทอร์โบ 2.2 ลิตร 204 แรงม้า ตัวนี้ก็จะประหยัดอยู่ประมาณสัก 17 กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆ ซึ่งราคาของตัว ไฟแยกหรือว่าก่อน facelift มันก็จะมีราคาประมาณ 300,000 ถึง 750,000 อันนี้ก็คือไปสำรวจมานะ ทั้งราคาในขายดีตลาดรถ Facebook YouTube Facebook Marketplace หรือแม้กระทั่งเต็นท์รถ มือสองเนี่ยเขาขายกันประมาณนี้ ถ้าจะเล่นแนะนำให้เลือกรุ่น e250 cgi Avantgarde เบนซินนะ แนะนำให้เล่น e250 cgi Avantgarde เป็นตัว ที่ได้รับความนิยมมาก เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดตัวนี้เป็นเบนซินเทอร์โบ 204 แรงม้า ถือว่าเป็นตัวเล่น ราคาแนะนำก็อยู่ที่ประมาณ 500,000 บวกลบ นะราคาแนะนำ 500,000 บวกลบ แล้วก็ถ้าหากว่าชอบดีเซล ก็จะแนะนำเป็น e250 cgi Elegant ตัวนี้ก็เป็นดีเซลเทอร์โบ 204 แรงม้า ตัวนี้ก็ประหยัดกว่า 17 กิโลเมตรต่อลิตร ราคาแนะนำก็อยู่ที่ประมาณ 650,000 ถึง 750,000 บาท คือดีเซลมันจะแพงกว่าตัวเบนซิน ประมาณ 100,000 ถึง 200,000 บาท แล้วแต่สภาพแล้วแต่เลขไมล์นะ ด้วยความปรารถนาดีจาก Win Car Win Car ผู้นำต่อต้านรถ ย้อม แมว